โอ้โหมาเป็นชุกเลย
ร้อยมาลายใช้สิลำ ให้ตายเถอะแค่ลงจากรถเหม็นกลิ่นสาบผีให้คลุ้งไปหมด ชากู เปิดเพลง
ได้เลยหนุมาน
มีความสุขเหลือเกินนะปีนี้เสียงแตกหนุ่มมาก
เดี๋ยวจังลงมาโป้ยเลย
ใช้สิเรา มันอยู่ไหน
มันอยู่ช่างแปลก
งั้นพวกเองทั้งหมด ไปรออยู่ในห้องนั้น
มันอยู่ช่างแปลกไปห้องนั่งทำไมอ่ะ
อย่าเถียง วิญญาณบรรพบุรุษพวกเองอ่ะมันสิงสถิตอยู่ในห้องนั้น
โอ้ยเขารู้ได้ไงอะเจ๊
เห็นไหมล่ะห้องนางอ่ะอากงอาม่าอยู่กันเต็มไปหมดเลย
ใช่อะสิ
แล้วอาจารย์อ่ะ
กูไปคนแรกเลย
มาตามมาเข้าไป
ใช่ ไม่ต้องมาชิดขนาดนี้รู้แล้วว่าเป็นห่วงฉันเก่งอยู่แล้ว ใช่
ยังไม่เลยถอยไปเลย
ก็ถอยสักทีสิ ใช่เลยสิลาม เย้ ลาเลกัน เรา เช ซาลิซา ชิบิชิบิชิบิจานา กู อากู อยู่ไหน
อาจารย์อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์ที่ไหน อาจารย์ตายแล้ว
ยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลยตายแล้วเหรอ
เฮ้ยจะไม่ใช่ผีจะต่อยให้ร่วงเนี่ย ชาคู
เสร็จหรือยังหนุมาน
เรียบร้อยแล้ว
รีบกลับเถอะมีงานอีกงานหนึ่งเบื้องหลังนะ
มึงโพธารามเปล่าเนี่ย
อินเดีย
เนี่ยงั้นเรียกวินเลยไป